สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้ายางยิงปลาแปซิฟิก ที่เหมาะสำหรับนักดำน้ำยิงปลาทุกประเภท เพราะเรามีให้เลือกได้หลายขนาด เหมาะกับทุกสถานการณ์การยิงปลาจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบสอง มิลถึง สิบแปด มิลรูเล็กหรือรูกลาง เราใช้วัตถุดิบและกระบวนการผลิตที่มีเทคโนโลยีทันสมัยในทุกกระบวนการ ที่โรงงานแปซิฟิกของเราจะใช้วัตถุดิบที่เป็นยางไทย โดยฝีมือคนไทยในโรงงานผลิตไทยเพื่อลูกค้าชาวไทยทุกคนเลยค่ะ ยางแปซิฟิกของแท้ของเราต้องมีสกรีนโลโก้แปซิฟิกและมีการเคลือบสองชั้น ตอนนี้เรามาชมผลงานของลูกค้ายางยิงปลาแปซิฟิกกันค่ะ ยาง สิบสอง มิลรูเล็กสองเส้นเอาอยู่ทุกหมาย ยาง สิบสี่ มิลรูห้ามิลใหญ่แค่ไหนก็เอาอยู่ ผลงานกลางคืนก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็มกับยาง สิบสี่ มิลรูเล็กค่ะ ยาง สิบหก มิลรูเล็กพลังโหดเลยค่ะ ยิงปลาทะเลก็ไม่ต้องหวั่นกับยาง สิบแปด มิลรูเล็กพร้อมทุกสถานการณ์จริงๆ นอกจากนี้แล้ว พนักงานของเราก็พร้อมให้การบริการลูกค้าทุกคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะเราใส่ใจกับทุกความต้องการของลูกค้า นอกจากนั้นหากซื้อกับเราโดยตรง จะมีแถมน้ำยาซิลิโคนสำหรับป้องกันและดูแลรักษาหน้ายางให้ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ บริษัทแปซิฟิกขอขอบคุณที่สนใจ และให้การตอบรับสินค้าของเราเป็นอย่างดีค่ะ